ถือยศใหญ่แล้วสินะ ยศใหญ่กำลังจะมา
ยศ เอฟ บี ไอ เหรอ ผมเห็นนะ เมื่อกี้แวบ
ยศใหญ่กำลังจะมา ในเมื่อมันมันใช้กับปืนแบบนั้นไม่รู้เรื่อง มันไปไหนหมดแล้ว
ๆนั่งเล่นอยู่ที่สวนสาธารณะครับ
แล้วไอ้ฝูงนั้นไปไหนหมดแล้วอะ
ออกไปแล้วครับ เห็นต่อหน้าต่อตาเลยครับ
<laughs> มันคิดจะหาเรื่องคนอย่างฉันอย่างนั้นเหรอ
ครับ ที่คุณอยู่ไหนก่อนครับ
เฮ้ย อยู่ข้างนอกครับ
เอ้า ไหนบอกว่าจะเฝ้าผมยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับ มานั่งเป็นเพื่อนผมหน่อยสิ
เปล่าครับ ไม่ ผมไอ้ไอ้ไอ้นั้นมันไอ้นั้นคุณหมายถึงนายพลโอโอครับ ผมผมคือจ่า เอฟ บี ไอ ครับ
ครับครับผมหมายถึงนายพลโอ๊คครับ
ผมเป็น เอฟ บี ไอ โอ ครับ
ครับ
ไอ้พวกนี้มันมากันคือเป็นขโยงเลย
แล้วคุณจะเป็นอะไรกันแน่
ฉันคือ เอฟ บี ไอ โอ
ก๊อกก๊อกก๊อก
ฝากถึงนายพลโอ๊คด้วยนะครับ
เปิดประตู ใจดู
ฝากถึงนายพลโอ๊คด้วยนะ ว่า เอ่อ ดูแลคุณเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมง ดูแลคุณยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย ไหน โจรคนไหนมันจะหาเรื่องวะ
แล้วฝากให้นายพลโอ๊คบอกคนอื่นด้วยนะ
มามาดิมาดิมาดิ มาดิ โอ้ยโลแตก โลแตก เหือตายเลยโลแตก ไม่เป็นไรครับ มี เอฟ บี ไอ อยู่สามคนเซิร์ฟนี้
ไม่กอด
สถานีแห่งนี้มี เอฟ บี ไอ สามคน จะตายก็เกิดใหม่ รอดก็ก็รอดไป เพราะไม่มีมุกแล้ว
เอ้า
<laughs>
ไม่แอดมินเหรอไม่ใช่
ผมยังจำได้เลยพวกอะไรพวกขโยงที่มันที่มันมารุมต่อยผม
นึกว่าคุณ
ผมยังแค้นกับสิ่งที่มันทำอยู่เลย แตก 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 มาดิไอ้พวก ไอ้พวกโจร
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
ไอ้พวกอาชญากรกระจอก
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แก่ แก่แย่ มาแล้วครับ ผมมาช่วยแล้ว ผมมาช่วยนายพลโอ๊กแล้วครับ
เอ้ย
เอ๊ะเอ๊ะเอฟบีไอโอ๊กครับ
เฮ้ย พูดได้ดีๆด้วย ฉันไม่ นายพลอีกคนนึงอ่ะ ฉันเป็น เอฟ บี ไอ เว้ย
ก็บอกแล้วไงหูหนวกแล้วไง
เฮ้ย พูดดีๆเว้ย ไม่อยากโดนหรอวะ ฝั่งนู้นมีมาเฟียด้วยสินะ ไอ้เจ้าเฟิร์สอยู่ที่ไหน
อยู่ ในคุกครับ
หน้าที่ของ เอฟ บี ไอ โอ๊กให้เขาทำไป ฉันนายพลโอ๊กจะมาดูแลแกยี่สิบสี่ชั่วโมงต่อไป
ครับ มาหาผมเลยครับ ผมขับรถเล่นอยู่ครับ
ฮะ ขับรถเล่นหมายถึง อ้าว เป็นแล้วสินะ เป็นอาชญากรข้างนอกแล้วสินะ
<laughs> เข้าใจยังครับ
แบบนี้ต้องฟ้อง เอฟ บีไอโอ๊ก
เข้าใจ
กล้าออกไปได้ไงไอ้เจ้าเฟิร์ส
แตกไปสอง แตกไปสองแล้วนะครับ ผมฆ่าตำรวจไปเนี่ย แม่นมากเลยครับ
มัน
ไปไหน กลับมากัน
แตกแตกแตกมาดิเจ้าอะฮะเจ้าอะฮะเจ้าอะฮะแตกแตกแตก
โอ้ โห มาเยอะครับ
มาเจอสู้กับเอฟ บี ไอ เหรอฮะแตกสามแตกหมดมามากี่คนก็แตกหมดนะครับ
คุณเอาพวก ถ้า
ทีหลังอย่ามาดูถูกเอฟ
คุณมีคนเดียวคุณก็สู้
บี ไอนะ สั่งสอนเพื่อนด้วยว่าอย่าอย่ามาเข้าใกล้สั่งสอนเพื่อนด้วยนะ
คุณก็มีคนเดียวถ้าคุณมีคนเดียวคุณก็สู้ไม่ได้ไง
ว่าอย่ามาเข้าใกล้
ถ้าคุณมีคนเดียวคุณก็สู้ไม่ได้เหมือนกันแหละ
เอา แล้วเมื่อกี้ผมผมเป็นคนฆ่าคนทั้งสามคนเลยนะ
ไม่ไม่ไม่ครับผมเห็นมีคนมาด้วยครับ
ไม่ตำรวจคนนั้นเขาเขาเขาแค่ เขาแค่มาให้กำลังใจผมครับเพราะผมสุดยอดมาก เฮ้ยหัดพูดให้ดีๆนะไม่งั้นเดี๋ยวจับเข้าคุกเลย
ครับคุณตำรวจ และคุณก็ต้องพูดให้เป็นความจริงด้วยครับ ไม่ใช่เอาตัวอย่าง อืมไม่เอาแบบอย่างที่ไม่ดีมาให้นักโทษครับ
ใครกันแน่ที่เป็นแบบอย่างที่ไม่ดี ตำรวจกอบกู้
คุณไงครับ
เอ๊ะเอ้ยตำรวจอ่ะเป็นเป็นคนที่ดูแลบ้านเมืองแต่โจรอ่ะไอ้พวกอาชญากรอ่ะแม่ง อะไรก็ไม่รู้
รอเอ้ยนายบนโอ๊คคุณมาอยู่ข้างในได้ไง สาม
<laughs> กำลังเนียนอยู่แต่กำลังเนียนอยู่แต่กำลังเนียนอยู่แต่
ยิง
จับแม่งจับแม่งจับแม่งใครมากูจับแม่งไอ้มากูจับแม่ง
ไอ้ไง พูดดีๆเถอะครับเห็นไหมคุณตำรวจยังไม่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักโทษเลยแล้วนักโทษจะเอาแบบอย่างที่ดีมาจากไหนล่ะ ในการที่ตัวคุณยังทำเองไม่ได้เลย
อยากอยากโดนด้วยลูกปืนนะฮะ
ฮะ
อยากโดนด้วยลูกปืนเหรอ
เดี๋ยวผม โทษทีนะครับพอดีผมเกย์ เ
เก๋ก็มา เก๋ก็มานะ ไม่มีอะไรเล่นเลยเหรอ ไอ้ บุกกันเหรอบุกกันมาเหรอมาดิบุกมาเหรอบุกบุกมาเหรอบุกมาเหรอ
เอาไป
บุกมาเหรอบุกมาเหรอวะ
แตก เอฟ บี ไอ แตกรัวๆครับ
เอื้อ
เอฟ บี ไอ แตกรัวๆครับ เอฟ บี ไอ แตกรัวๆครับ
ไอ้เจ้าอาชญากรแบบเนี้ย มันไว้ไม่ได้ มันต้องสั่งสอนด้วยลูกปืนแล้ว
แบะ เลยครับสวยชีวิตอะไรในชีวิตนะครับ
ไอ้นี่มันจะหนีเหรอวะ
เคยได้ยินไหมครับชีวิตต้องแลกด้วยชีวิตอ่ะ
แบบนี้มันก็ไม่สนุกอะสิ ได้เวลาแล้วสินะที่จะได้เล่นด้วยลูกปืน
มันสนุกยังไง ปืนแลปืนแลปืนแล
เอฟโฟ
ปืนคนกระจอก
เอาเฮ้ยเดี๋ยวพูดได้ดีๆหน่อยดิ เดี๋ยวน้องๆเขานำไปใช้ดิ
ใช่ไงครับผมบอกว่าปืนคนกระจอกครับผมไม่ได้บอกว่าคุณกระจอกครับ
โอ้โหย หลอกด่านี่หว่า
ผมไม่ได้หลอกด่าครับเขาเรียกว่าออกความคิดเห็นนะครับ
แตกหนึ่ง แตกสอง มาจะพอมาแตกสอง
คุณก็แตกเหมือนกันเลยครับ
อ่ะผมบอกได้ ผมบอกนะว่า เอฟ บี ไอ ในในสถานีนี้มีกี่คน ในสถานีนี้มี เอฟ บี ไอ ห้าคน
แล้วผมบอกไว้นะครับมาเฟียมีกี่คน มีหนึ่งคน
ทำไม ทำไมเดี๋ยวนี้ <laughs> นักโทษมาเถื่อนยังวะ
ผมไม่ได้เดือดครับเขาเรียกว่าสามัคคี
สามัคคีคือพลัง
บัลลังก์เว้ยไม่ใช่บัลเลง
<laughs> ถ้าแบบนี้คุณอะไปเรียกหัวหน้ามาคุยกับผมเลยดีกว่า
เอา อ้าว ปิดได้แล้วเหรอครับ
เออสวัสดีครับคุณเฟิร์ส มา ไปเรียกมาเฟียโอ๊กมาสิ ไปเรียกมาเฟียโอ๊กมาสิ
ก็ไปดูดิ
ไอ้กระจอก อยากเจอตัวมาตัวตึงตัวมาเฟียโอ๊กว่ะ
โอ้ย หาเลยครับ
ข้ามาแล้วใครกล้าเรียกมาเฟียโอ๊ก
ไม่ต้องมาเรียน
ข้ามาแล้ว
ใคร
เฮ้ย เงียบ เงียบเงียบ
มี
เงียบเงียบ กำลังเปลี่ยนบทบาทอยู่เงียบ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 จะพูดมาก นาย เอฟ บี ไอ ไอ้เจ้า เอฟ บี ไอ โอ๊กสินะที่มันมาเรียกข้า ลูก ลูกน้องเฟิร์สไปจัดการใน เอฟ บี ไอ โอ๊กเร็ว มันตายแล้วใช่ไหม เฮ้ย
จากการลูกน้องมันอยู่ครับ
เฮ้ยครับ เอฟ บี ไอ อ่ะ มันน่า เอฟ บี ไอ โอ๊กอ่ะ ไอ เอฟ บี ไอ โอ๊กกันน่าจะอยู่ข้างในนะ
ผมจะ
เอ้ย ไอ้เจ้ามา ไอ้ ไอ้ ไอ้เจ้า เอฟ บี ไอ โอ๊ก แกตายแน่
อยากได้คีย์การ์ดอ่ะ ท่านมาเฟียครับ
ท่านอะไรครับ
ขอยืมคีย์การ์ดสักสองสามปีนะครับ
เฮ้ยแกไม่มีสิทธิ์ตอนนี้ ฉันจะวางระเบิดตอนนี้ ลูกน้อง ลูกน้องเกซี่ยิงมัน เออ นักโทษออกไปเร็ว ออกไปเร็ว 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 ทุกคนออกไปเร็ว ไอ้เจ้า เอฟ บี ไอ โอ๊กมันอยู่ที่ไหนนะ
ผมกับอีกอืมสองคนตอนนี้กันนะครับกำลังบุกโรงอาหารครับ
สุดยอดเลย แตก
ครับกองกำลังเสริมมามาจากทางหลังแล้วครับกองกำลังเสริมมาจากทางหลังแล้วครับ
โอเคครับ มา ตายแตกหมด ก็บอกแล้วว่าอย่ามาห้าวกับมาเฟียโอ๊ก
หลังมากเลยครับ
มาเฟียโอ๊กตัวตึงนะเว้ย เป็นหัวหน้าของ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 อาชญากรทั้งหลาย
อื ม
มามากินข้าวที่นี่กัน เฮ้ย น่าเบื่อจังเลย เฮ้ย อย่ามา อย่ามายุ่งเรื่องการกินข้าวของพวกเราดีกว่า แกมายุ่งเรื่องการกินข้าวของข้าได้ไง ตายซะ โอ้ย ขี้กาสีฟ้า อืม
ไปครั้งแล้วครับไปครั้งแล้ว
ใครกล้ามายุ่งการกินข้าวของข้า
เฮ้ยผมโดนครับผมโดนครับผมโดนรวบสองตัวครับ
อ้าว โดนจับตัวเหรอ
ผมผมหนีได้แล้วครับผมหนีได้แล้วครับ
ไอ้เจ้าเฟิร์ส แกอยู่ที่ไหนนะ
ผมหนีทางท่อได้สำเร็จแล้วครับ
ขอบคุณที่บอกข้อมูลนะ
ฉันให้แกพูดมาอีกทีนึง
แกพูดกับมาเฟียแบบนี้เหรอ
เปลี่ยน เปลี่ยนฝั่งเร็วจังว่าผีนี่
เฮ้ย มาต่อ มาว่าไอ้เบียร์อย่างข้าได้ไง
เปลี่ยนฝั่งไว้จังว่า
โอ้ย เงียบๆกำลังเปลี่ยนบทอยู่
เปลี่ยน
เงียบๆ เงียบๆเว้ย กำลังเปลี่ยนบทอยู่
เปลี่ยนไป เปลี่ยนหมดอยู่เงียบ
เดี๋ยวมันไม่สนุกเว้ย เดี๋ยวน้องๆบอกว่าไอ้ไอ้ช่วงนี้ช่วงกาก
ตอนนี้นะครับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา
โอ้ย กินอิ่มไปตั้งนานแล้วเว้ย อ้าวหวัดดีจ่าเฟิร์สไม่ได้เจอกันนานนะเพื่อน โอ้ย ทำไมที่นี่มัน มันเอิม มันเป็นแบบนี้วะเนี่ย จ่าเฟิร์สไม่ได้เจอนานเลยนะ ตอนนี้มันมีข่าวใหญ่คือไออาชญากร
พอดีตุ
อาชญากรเฟิร์สกับไอมาเฟียโอ๊คมันอาละวาด
ครับถึงชื่อจะเหมือนพวกเราแต่ว่าไม่ใช่แน่นอนครับ แบะ คุณ จ่าโอ๊คครับจ่าโอ๊ค